มีเต่าหนึ่งนาย จะหนีออกจากบ้าน ดูเสดู ขาของเขาได้ออกมาข้างนอกแล้ว จะหนีออกจากบ้าน เพราะเขาเคยหนีออกไปข้างบ้านครั้งหนึ่งหลังบ้าน ความสามารถของเขา อย่าได้ประมาทและชะล่าใจเชียว